3 ข้อดีของนักกีฬาที่มีเส้นตาย คุณเคย รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันมีเส้นตายมี deadline อ่ะมันทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลรู้สึกอึดอัดไม่อยากที่จะทำมันแต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่วาวอยากจะแบ่งปันวันนี้ว่า ในสิ่งที่คุณกลัว ในสิ่งที่คุณรู้สึกกังวล ของคำว่าเส้นตายหรือ deadline มันมีความมหัศจรรย์มันมีความเจ๋งที่ซ่อนอยู่ในนั้นที่หลายๆคนมองข้ามมันแต่วันนี้ ถ้าคุณรู้ความลับนี้ คุณสามารถที่จะไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองโดยเฉพาะนักกีฬา ข้อดีข้อที่1ของการที่มีเส้นตาย คือการที่มันเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่คุณจะผลิตความคิดที่สร้างสรรค์ ออกมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น บางคนเจ้านายหรือหัวหน้าเนี่ยสั่งงานมาเป็นอาทิตย์ล่ะ แต่บอกเดี๋ยวค่อยทำเพราะมันคิดไม่ออก เพราะมันทำไม่ได้ แต่เจ้านายบอกว่า deadline ของการส่ง บอกว่าพรุ่งนี้ 9 โมงคุณต้องส่งงาน ตอน 4 ทุ่มเที่ยงคืน ทำไมคุณคิดงานออกทำไมคุณผลิตความคิดได้ดีทำไมไอเดียเจ๋งๆมันผุด เพราะ 9 โมงคุณต้องส่งงาน deadline ของเจ้านายที่บอกคุณมันทำให้ความคิดมันออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวมันผุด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 ออกมานั่นแหละคือความมหัศจรรย์ของ คนที่มีเส้นตายหรือ deadline นั่นเองข้อที่ 2 ข้อดีของการมีเส้นตายคือแรงบันดาลใจเส้นตายทำไมเป็นแรงบันดาลใจ นักกีฬา ที่มืออาชีพเขามีเป้าหมายเขาปักหมุดเลยนะปุ๊บ วันไหนเดือนไหนปีไหนที่เขาจะสำเร็จเขาจะสำเร็จภายใน2ปีเขาจะสำเร็จภายใน3ปีหรือเขาจะสำเร็จภายในปีไหนเขาระบุไปเลย การที่เขาระบุ หรือคอมมิตกับตัวเองสัญญากับตัวเองสัญญาว่าเอ้ยจะทำมัน เขาก็ไม่กล้าที่จะผิดสัญญาเพราะเขามี deadline ของตัวเองเป็นระยะเวลาละเขาก็จะรีบทำมันทันที เส้นตายตรงนั้นมันก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักเป็นแรงขับทำให้นักกีฬาฝึกซ้อมทำให้นักกีฬามีวินัยทำให้นักกีฬาต้องทำอ่ะเพราะเขาไม่กล้าที่จะทำไม่ได้คำว่าทำไม่ได้จะไม่อยู่ในพจนานุกรมของนักกีฬาอาชีพ ข้อดีข้อที่3ของเส้นตาย เส้นตายมันจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ให้คุณสำเร็จเร็ว เพราะจาก2ข้อคือมันทำให้คุณสร้างสรรค์ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจและมันทำให้คุณลงมือทำแบบไม่มีเงื่อนไขการลงมือทำแบบไม่มีข้อแม้คุณจะลงมือทำทันทีเพราะ สิ่งเหล่านี้ของคำว่าเส้นตายมันกำลังจะเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตมันกำลังจะเป็นตัวกำหนด direction ทิศทางของคุณว่าคุณต้องทำ1 2 3 ในตามที่คุณได้บันทึกไว้ได้กำหนดไว้ เพราะนั่นคือสิ่งที่มันทำให้คุณ ทอทอทอทำทันที ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel แล้วคุณจะเข้าใจคำว่า deadline มันมีความสำคัญต่อตัวคุณยังไง ขอบคุณมากค่ะ